ความเดือดร้อนของชาวบ้านรอไม่ได้ชาวบ้านชมภูพรจับจอบเสียมลุยขุดดินหินข้างทางซ่อมถนนที่มีสภาพเป็นหลุมเป็นบ่อนานแรมปีระหว่างบ้านชมภูพรตำบลนาทับไฮบ้านท่าคำบงตำบลวังหลวงบริเวณดังกล่าวเป็นคอสะพานขับรถมาไม่ทันระวังหรือไม่ชำนาญเส้นทางก็อาจเกิดอุบัติเหตุได้รับความเสียหายเพื่อแก้ไขปัญหาเบื้องต้นบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในการสัญจรไปมาและเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุถนนดังกล่าวเป็นถนนทางหลวงชนบทด้านนายณัฐพงษ์แสนวังนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาทับไฮ เมื่อทราบเรื่องจึงได้ลงพื้นที่ชี้แจงกับชาวบ้านและร่วมมือกับชาวบ้านซ่อมถนนจนละเสร็จเพื่อแก้ปัญหาบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นไปก่อนและทางหลวงชนบทแจ้งว่าจะเข้ามาซ่อมแซมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่ชาวบ้านทนไม่ไหวเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งจึงร่วมกันมาซ่อมถนนดังกล่าวเพื่อแก้ไขปัญหาเบื้องต้นไปก่อน
ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นก็คือ การคมนาคมนะครับพี่น้องเขาเดินทางนะครับตรงข้อสะพานตรงนี้มันหลุมหลาย นะครับเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งทีนี้ในเมื่อผมทราบข่าวนะครับผมก็เชิญ ซอยพี่ซอยน้องเขาพี่น้องเขาทางบ้าน ชมภูพรนะครับออกมาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อจะมาแก้ไขปัญหาเรื่องหลุมนะครับบ่ให้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นต่อไปครับ ตรงนี้มันข้อสะพานนะครับมาจาก ตำบลวังหลวงนะเป็นพื้นที่ รับผิดชอบของตำบลนาทับให้แต่ว่าทางที่นี่เป็นของทางหลวงชนบทครับคือประสานไปทางหลวงชนบทแล้วแต่ว่าความเดือดร้อนของเขาเนี่ยมันมันรอบ่ได้ครับ ทางหลวงชนบทบอกว่าจะเข้ามาซ่อมแซมให้ปีหกเก้า นะครับทางพี่น้องเขาก็เลยรอบ่ได้ครับก็ต้องหาทางช่วยเหลือของพี่น้องต่อไปครับ